นี่ของผมนะครับ ที่ของผมคือมันเดินไปน้อย ก็จริงมาสร้างอย่างได้เลย ครับผมของผมเลย4.8แล้วกับที่ดินของผมได้น้อยกว่า ครับผมเพราะว่า
คือแต่แล้วเนี่ยผู้ว่าเขาเคยมายื่นเรื่องของค่าเวนคืนเนาะ
ยังไม่เคยค่ะ ยังแบบ
ครับ
นะครับ มันมีความเป็นธรรมตรงที่ว่า
อ๋อ ครับ
ยกตัวอย่าง สัญญาคือสองคน พื้นที่ใกล้กันก็ค่าวัสดุก่อสร้าง
อืม
อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันแพงขึ้นอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาไปต่อไม่ได้
อืม
ตรงนี้ครับก็
แล้วทีนี้
แล้วมันก็เป็นถึงบางส่วนมันเกิดความวิตกกังวลแล้วเพราะว่าขั้นตอนการสำรวจข้อมูลต่างๆเขาจะให้บริษัทที่ปรึกษา มาสำรวจข้อมูลเอาซอสของเขา
อ๋อไทยอ่ะได้คุณนะในส่วนของที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ได้มีปัญหาเรื่องความเดือดร้อนตรงนี้นะได้คุณนะทบทวนในส่วนนี้ครับ
กลุ่มที่ว่าได้รับผลกระทบจากการเวนคืนที่มาในครั้งนี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็หวังไปที่จะมายื่นหนังสือร้องทุกข์ต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาซึ่ง
ครับ
เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองของหมู่เฮานะครับเนาะเพื่อได้
ครับ
รับรู้รับทราบว่า เจ้าบ้านของท่านเนี่ยบัดเดี๋ยวเนี่ยกำลังจะ ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าได้รับผลกระทบจากการเวนคืนการก่อสร้างทางรถไฟ
ครับ
สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับซึ่งผ่านจังหวัดพะเยาของเราด้วยนะครับ
เชียงรายครับ
ความเดือดร้อนที่ส่งเป็นหนังสือมาเนี่ยมันอาจจะเขียนมานัก ก็เลยเอาบุคคลที่ได้รับผลกระทบมายืนยันตัวนะครับเนาะ
ครับ
ทางการรถไฟ ราคาตารางวาละ975 บาทอันนี้คือคูณค่ามาตรฐานแล้ว
ครับ
แต่ว่าระหว่างเดียวกันพื้นที่ใกล้กันที่ติดๆท่านเป็นของแหมคนหนึ่ง เป็นที่น้าเหมือนกัน
ครับ
และเปิดได้ตารางวาละคูณค่ามาตรฐานแล้ว 2,400 ซึ่งอันนี้เขามองว่ามันแบบเป็นธรรมกับชาวบ้านนะครับเนาะ
อืม ครับ
แล้วมันก็เลยด้วยความที่ว่ามาโปร่งใสของการทำงานของการรถไฟเนี่ยมาได้มีการประกาศการกำหนดราคาตามมาตรา21อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้เจ้าบ้านเนี่ยเกิดความกังวล ในการปฏิบัติงานในการที่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะได้รับค่าทดแทน
อืม
คือเปิ้นคิดในราคา บ่คิดเป๋นตารางวาเหมือนถ้าให้ช่างเปิ้นคิดอะครับ ถ้าเราไปก่อสร้างเองอะ เปิ้นคิดเป๋นตารางเมตรละนี่นะครับ สมมุติตารางเมตรละ 6,000 5,000 ก็เฮาอู้กับช่างหื้อเปิ้นเหมาไป แต่อันนี้คือเจ้าหน้าที่เปิ้นคิดเป๋นอะไหล่ชิ้นส่วน อย่างกับตึกอาคารพาณิชย์นะครับ เปิ้นก็คิดถูกก็คืออาคารพาณิชย์อะมันใช้ผนังร่วมกั๋น ใช้คานร่วมกั๋น แต่เฮาเป๋นผู้เดือดร้อน คือเฮาอยู่ในอาคารพาณิชย์ เฮาบ่สามารถยกอาคารพาณิชย์เนี่ยไปสร้างอันเดียวได้ ถ้าสร้างอันเดียวได้ปุ๊บก็ก๋ายเป๋นตึก ตึกก็ก๋ายเป๋นเงื่อนไขก็บ่ตรงกับของทางตี้เวนคืนแหมครับ อยากหื้อรถไฟหรือว่าทางผู้เวนคืนน่ะ หื้อฮับฮู้ว่าเฮาบ่สามารถเอาเงินตี้ตรงตี้ท่านหื้อเนี่ย ไปสร้างใหม่ได้ เพราะว่าท่านคิดในราคาตึก หรือว่าอาคารพาณิชย์ตี้เหมารวมกั๋นครับผม มันยังหื้อเกิดปัญหาตรงตี้ชาวบ้านตรงนี้ตวยนะครับ และแหมอย่างนึ่งตี้ดิน ตี้ดินเนี่ยผมไปเจอว่าเปิ้นคิดจากกรมธนารักษ์นะครับ กรมธนารักษ์ผมก็ไปคลิกดูตี้ของผม คือต้นทางนะครับ ต้นทางทางเข้าตังแม่ต๋ำนะครับ มันราคาอยู่ตารางวาละ 9,000 แต่ของผมอยู่แถวก๋างทาง ก๋างทางของผมเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3,100 แต่ป๋ายทางคือบ้านสันจุกปุก มันอยู่ตี้ 5,300 ครับผม ความเจริญคือเปิ้นอยากหื้อเปิ้นไปตรวจสอบว่าตางใดเจริญกว่ากั๋น บ้านถ้ำบ้านปินเปิ้นออกซอยข้างตี้บ้านหวายหั้นมาหมดเข้าในเมือง แต่เปิ้นบ่ได้ออกซอยสันปกนะครับ แล้วมาถามว่าทำไมตี้สันปกอะได้แพงกว่าของผม คือตี้ดินเนี่ยจะคิดจากธนารักษ์บ่ได้ครับ คุณต้องมาดูสภาพว่าตรงหั้นน่ะ มันเจริญกว่ากอ มันด้อยกว่ากอ อย่างบ่ดีอะครับ คือตั๊ดหั้นน่ะ ขอได้เต้ากับข้างหลังก็บ่มีใผเดือดร้อนครับ แต่คือได้น้อยกว่าข้างหลังบ้านเนี่ยครับ มันจะมีปัญหาตรงนี้ตวย